สวัสดีครับ ร้านวิเชียรเชียงกง วันนี้เราขึ้นเหล็กนะครับ พนักงานเราขึ้นเหล็กแล้วก็วันนี้ขายเหล็กครับ เหล็กซึ่งตอนนี้เป็นราคาดีมาก แล้วก็เราจะขายเหล็กกันนะครับ เรารถพ่วงนะครับ รถพ่วง เป็นรถพ่วง ทีมงานของเรากำลังจะขึ้นเหล็กนะครับ ช่วงนี้เหล็กก็ราคาดี ก็ทีมรถพ่วงก็มาพ่วงเหล็กพ่วงอะไร ตอนนี้ทีมงานยังขนต่างๆนะครับ ขนเหล็กต่างๆขึ้นรถนะครับ วันนี้ขยันขันแข็งกันนะครับ ทีมงาน นะครับ เหล็กของเราไม่ใช่น้อยๆนะครับ ไม่รู้วันนี้จะเสร็จหรือเปล่า ประมาณ 100 กว่าตันนะครับ รถพ่วง ตอนนี้ทีมงานกำลังขนเหล็กกันอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยนะครับ จักตันประมาณ จักตันประมาณ 100 ตันเลย
120
เหล็กก็ประมาณ 100 กว่าตันนะครับ ทีมงานพนักงานของเราไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนะครับ ถึงแดดจะร้อนเพียงใดก็ไม่มีเหน็ดเหนื่อยนะครับ ขึ้นเหล็กขึ้นอะไร เราก็จะเข้าไปสัมภาษณ์ก่อนครับ เป็นยังไงเมื่อยบ่ เป็นไงเมื่อยบ่
ไม่เหน็ดเหนื่อยเลยครับ
ขึ้นเหล็กแล้วอยากกินหยัง เดี๋ยวเถ้าแก่เพิ่นสิเลี้ยง
เดี๋ยวนี้เครื่องดื่ม
อยากกินหยัง
เครื่องดื่มกำลังเดินทางมา
บ่ จากหลังจากขึ้นเหล็กแล้วสิอยากกินหยัง อยากกินหยัง
เนื้อย่าง
เนื้อย่าง โอ้ นี่จะกินหยังก่อนนี่
จะกินเนื้อย่าง
โอ้ จัดให้ จัดให้ เดี๋ยวเถ้าแก่
กินเหล็กเสร็จกินเนื้อย่างได้ไอ้ ได้ ใจจะยังไง
สิกินหยังสัง เนี่ยคนเหล็กครับ สังคนเหล็กครับ
กินหยังก็ได้ ขอแต่ว่าจัดให้
โอ้ อันนี้แหละครับ ไอ้ละครับ อยากกินหยังบอกมาเลย
ว้าย ไปกินบุฟเฟ่ต์พุ้นละเนาะ
บุฟเฟ่ต์หลังจากเหน็ดเหนื่อยแล้วครับ เหล็กประมาณ 100 กว่าตัน ช่วงนี้เหล็กกำลังเป็นราคา ราคาดี ทีมงานของเราก็ ขยันขันแข็งกันนะครับ อันอยากกินหยังก่อน ว่าหันว่าอยากกินหยังก่อน อยากกินหยังก็ได้วะที
ครับผม หยังก็ได้ครับ ว่าถ้าเพิ่น
เอ้า คนนี้แหละ คนนี้แหละ หลังจากขึ้นเหล็กขายเหล็กเรียบร้อย เดี๋ยวเถ้าแก่เสี่ยวิเชียร แล้วก็ไอ้เจ๊จิตเพิ่นสิเลี้ยง สิอยากกินหยังก็
อยากกินหมูย่าง
โอ้ หมูย่าง แน่นอน แน่นอน เอา ขยันขันแข็งนะครับ ทีมงานวันนี้ เหล็ก 100 กว่าตันขึ้นรถพ่วงนะครับ ก็ทยอยขึ้นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะครับ ครับ ตอนนี้ก็นี่แหละครับ สนามชำแหละนะ สนามชำแหละรถนะครับ แล้วก็จะตัดนี่แหละครับ ที่เห็นนี่นะครับ จะตัดอีกมากมายนู่น อีกสองสามคัน แล้วก็มีที่บ้านอีกนะครับ ยังไม่นำมาตัดนะครับ ช่วงนี้เหล็กกำลังจะขึ้น แล้วก็ตัดให้หมดครับ นี่คือสนามชำแหละรถนะครับ นะ อันนี้ก็ชำแหละให้หมดแล้วครับ สนามชำแหละ
รายการต่อไปขายเหล็กขายโล
รายการต่อไปเจ้าขายเหล็กขายโลขายทองแดงขายให้หมดนะครับ ตัดให้เกลี้ยงไปก่อน ให้เกลี้ยงหมดไปเลย ขึ้นเหล็กขึ้นอะไร ขายโลขายเหล็กไปให้หมดนะครับ ช่วงนี้เหล็กมีราคา ราคาดี เดี๋ยวลงราคามามันจะไม่ทันในการขายนะครับ